บอกข่าวเล่าแจ้งจากท่านพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีจากการได้รับทราบข่าวสารว่ากัญชาถูกปลดล็อกจากบัญชียาเสพติดให้โทษซึ่งจะมีผลวันที่9มิถุนายน 2565 เป็นต้นไปตอนนี้ยังถือว่าเป็นยาเสพติดอยู่ปลูกต้นเดียวกับบ่ได้ผู้ที่สนใจปลูกให้รอติดตามรายละเอียดต่อไปเด้อครับ
รู้จริง รู้ลึก รู้ชัด รู้รอบด้าน กับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบชาวอุบล วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ พบกับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลเช่นเคยนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 11 มีนาคมนะครับของสัปดาห์นี้ก็ เป็น วันที่ 5 ของสัปดาห์นะครับ หยุดเสาร์อาทิตย์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับบางคนถามว่า เสาร์อาทิตย์ มีเสียงตามสายของผู้ว่าหรือไม่นะครับ ก็เรียนพ่อแม่พี่น้องว่าเสาร์อาทิตย์ หยุดทำการครับพ่อแม่น้องครับจะได้พ่อแม่พี่น้องก็จะได้พัก การฟัง2วันนะครับแล้วเจอกันอีกทีก็วันจันทร์นะครับ ในช่วงนี้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับพรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร4วันเนี่ยนะครับ จะมีการสอบ ทดสอบความรู้นะครับของลูกๆหลานๆของเราที่จะต้องเข้ามหาวิทยาลัยเข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัยจบชั้นม.6 นะครับ ที่เขาเรียกว่าสอบแกดแพทนะครับ ท่านพ่อแม่พี่น้องที่มีลูกหลานที่เรียนอยู่ในระดับ ชั้นม.ปลายนี่ก็น่าจะคุ้นเคยดีนะครับกับคำว่าสอบแกดแพท ในวันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร4วันนี้นะครับจะมี การสอบแกดแพทขึ้นที่ จังหวัด ของเราด้วยนะครับสอบในทุกจังหวัดเช่นเดียวกันก็แล้วแต่ว่า จังหวัดนั้นกำหนดสนามสอบไว้ที่ใดนะครับ โดยย่อนะครับ GAT PAT เนี่ยสำหรับท่านผู้ปกครองหรือว่าท่านที่ยังไม่คุ้นเคยกับคำนี้นะครับ ก็เรียนอธิบายเพิ่มเติมอย่างนี้ครับว่า GAT PAT นี่เป็นการ สอบทดสอบวิชาความรู้ในด้านต่างๆนะครับเพื่อสะสมคะแนน นำคะแนนนี้เนี่ยไป สะสมแล้วก็ บวกกับคะแนนอื่นๆที่จะต้องไปเก็บคะแนนเพิ่มเติมอีก เพื่อที่จะเอาไปเข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัยที่เขากำหนดระดับของคะแนน ของแต่ละคณะเอาไว้นะครับ ถ้าคะแนนรวมสะสมถึงคณะที่ เขากำหนดไว้เนี่ยเราก็จะได้เข้าไปเรียน ในคณะนั้นในมหาวิทยาลัยนั้นๆนะครับ GAT PAT เนี่ย GAT เนี่ยก็คือว่าเป็นการสอบ วิชาทดสอบวิชาความถนัดทั่วไปครับ หรือที่เขาเรียกว่าวัดศักยภาพความพร้อมในการเข้าเรียน ซึ่งก็มีการทดสอบออกเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับตัว GAT เนี่ยนะครับ ส่วนแรกคือเขา ทดสอบความสามารถในการอ่านเขียนคิดเชิงวิเคราะห์แก้ปัญหาโจทย์นะครับ อาจจะมีโจทย์ในลักษณะต่างๆเพื่อจะดู ความคิดเชิงวิเคราะห์แล้วก็การแก้ปัญหา ในส่วนที่2เนี่ยเป็นการวัดความสามารถในการสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษนะครับ ก็เรียกว่าภาษาอังกฤษเป็นเรื่องสำคัญเรื่องจำเป็นในขณะนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องเก็บคะแนนด้วยนะครับเป็นการสอบแกต ภาษาอังกฤษนี้ก็สอบตั้งแต่การ พูด การ ศัพท์ภาษาอังกฤษต่างๆโครงสร้างของ ตัวประโยคของภาษาอังกฤษ แล้วก็การอ่านด้วยนะครับการอ่านเพื่อจับใจความ ก็จะเป็นส่วนที่รวมกันเป็นคะแนนที่เขาเรียกว่าแกตนะครับ ส่วนแพทนี่เป็นการทดสอบวิชาความถนัด ทางวิชาการและวิชาชีพนะครับเป็นความถนัดเฉพาะด้านเลยนะครับ ดูเป็นการทดสอบว่า ลูกๆหลานๆเรานักเรียนเนี่ย มีความถนัดในวิชาการหรือวิชาชีพในเรื่องใดนะครับ แล้วก็ มีโอกาสที่จะเข้าสู่เส้นทางอาชีพในคณะนั้นหรือไม่นะครับ เขาก็จะมีการวัดพื้นฐาน ก็มีอยู่7สาขาวิชาด้วยกันที่ เปิดให้สอบนะครับก็ขึ้นอยู่กับลูกๆหลานๆเราจะเรียนคณะอะไรที่เขาอยากเรียน เขาก็ต้องไปเลือกสอบวิชาถนัด ในเรื่องนั้นๆนะครับ เช่น วิชาแรกคือความถนัดด้านเลขคณิตเนี่ยนะครับคณิตศาสตร์ก็สำหรับคนที่เลือก เรียนการบัญชีเรื่องเศรษฐศาสตร์ นะครับ สังคมศาสตร์หรือสายวิทย์สายคำนวณเนี่ยก็ ต้องเอาคะแนนความถนัดด้านคณิตศาสตร์ไปสะสมไปยื่นเหมือนกันนะครับ หรือเป็นความถนัดทางด้านวิทยาศาสตร์ก็สำหรับคณะวิทยาศาสตร์คณะวิศวกรรมศาสตร์เป็นต้นนะครับ หรืออีกวิชาหนึ่งเป็น ความถนัดด้านสถาปัตยกรรมนะครับก็เป็นความรู้ที่จะใครเลือกสถาปัตย์ก็ต้องเลือก สอบวิชาความถนัดนี้เพื่อเอาคะแนนไปยื่นนะครับ หรืออีกอันหนึ่งก็เป็นความถนัดทาง วิชาชีพครูนะครับก็คนที่จะเลือกเรียนในคณะครุศาสตร์หรือศึกษาศาสตร์เนี่ยก็จะต้องสอบความถนัดด้านวิชาชีพครูนี่คือส่วนที่2ครับที่เขาวัดความถนัดทางวิชาการหรือวิชาชีพที่เราจะไปเลือกนะครับก็เป็นคะแนน2ส่วนที่เขาเรียกว่า GAT PAT นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยใน GAT PAT เนี่ยคะแนนที่ ลูกๆเราไปสอบเนี่ยนะครับ ใน1ปีเนี่ยเขาเปิดสอบประมาณ 2-3 ครั้งด้วยกัน แล้วก็แล้วแต่ว่าคะแนนของเราเนี่ยเราจะเลือกเอาคะแนนครั้งไหนนะครับเอาเลือกที่ดีที่สุดนะครับสอบครั้งที่1สมมุติว่าได้คะแนน60คะแนน พอต่ออีก 4-5 เดือนถัดมาเขาเปิดสอบอีกครั้งหนึ่งก็ไปสอบใหม่ครับสอบในวิชาเดิมนั่นแหละครับ ปรากฏว่าครั้งนี้ได้คะแนน70เราก็เลือกเอา70คะแนนเนี่ยเป็นตัวที่จะไปยื่นที่จะเข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัยที่เราต้องการนะครับอันนี้เป็นต้นนะครับยกตัวอย่าง อันนี้ก็เป็น ปูพื้นฐานให้ดีท่านพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบนะครับว่าเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารนี้เนี่ยที่ลูกๆเราจะต้องไปสอบกันเนี่ย ก็ สอบเพื่ออย่างนี้แหละครับเพื่อเป็นการเก็บคะแนนเพื่อเป็นการสะสมคะแนนเพื่อเป็นการดูว่าเขาจะได้เรียนในคณะอะไรในอนาคตต่อไปนะครับ ในการสอบนะครับ ในสนามสอบที่จังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ยแหละครับ ที่จะจัดมีอยู่2ช่วงนะครับ ใน ช่วงวันที่12ถึงวันที่15นะครับก็คือวันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารนี้เนี่ย เรามีสนามสอบอยู่6สนามด้วยกันนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานี สนามแรกคือสนามโรงเรียนนารีนุกูลนะครับ สนามที่2โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา สนามที่3โรงเรียนลือคำหารวารินชำราบ สนามที่4โรงเรียนเดชอุดมนะครับสนามที่5มัธยมตะการพืชผล และสนามที่6โรงเรียนพิบูลมังสาหารครับมี6แห่งด้วยกัน ที่ลูกๆเราจะต้องไปสอบที่6แห่งนี้นะครับ ก็เป็นการ เลือกสอบนะครับว่าจะเลือกสอบสนามไหน โดยแต่ละสนามก็มีเด็กจำนวนผู้ที่เข้าสอบเนี่ยตอนนี้ มีตัวเลขมาแล้วนะครับว่าที่โรงเรียนนารีนุกูลเนี่ย ใน 4-5 วันใน4วันนี้เนี่ยมีวันที่ ลูกๆเราไปสอบกันเยอะที่สุดเนี่ยอยู่ประมาณ 1,150 คนครับ อันนี้ที่โรงเรียนนารีนุกูล ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเนี่ยมีลูกๆหลานๆเราไปสอบ วันที่สูงที่สุดเนี่ย860 คน หรือคำหารก็ประมาณ 500 คนนะครับเดชอุดมก็ประมาณ400 คน มัธยมตะการพืชผลก็ประมาณ300 คน พิบูลมังสาหารก็ประมาณ300 คนเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็น ผู้เข้าสอบสูงสุดในแต่ละวันที่ กำหนดสอบ4วันนะครับ ในส่วนของวันที่19กับวันที่20เป็นอีกช่วงหนึ่งที่จะมีการสอบวิชาสามัญ9วิชานะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ มีสนามสอบอยู่3สนามก็คือนารีนุกูลเตรียมอุดมศึกษาแล้วก็ลือคำหารนะครับอันนี้เป็นการสอบ9วิชา สามัญ นะครับก็ผู้เข้าสอบก็ พอๆกับแกดแพทเมื่อ ที่จะสอบวันที่12ถึงวันที่15เลยนะครับประมาณ 1,000 กว่าคน นะครับ นี่คือจำนวนที่ค่อนข้างเยอะนะครับเหตุผลที่วันนี้ผมนำมากราบเรียนพ่อแม่พี่น้องเนี่ยก็มี พ่อแม่พี่น้องที่เป็นผู้ปกครองของลูกหลานเราก็มีความกังวลนะครับว่า ระบบที่เราจัดเอาไว้ ลูกหลานเราไปสอบเนี่ยจะปลอดภัยหรือไม่นะครับ ระบบมาตรการต่างๆเป็นอย่างไรนะครับ ผมเรียนให้ความมั่นใจกับพ่อแม่พี่น้องอย่างนี้ครับว่า ก่อนที่จะมีการ กำหนดการสอบครั้งนี้เนี่ย ทางผู้จัดนะครับก็คือทางมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีร่วมกับราชภัฏเนี่ยนะครับเขาก็มีการนำเอามาตรการต่างๆนี่มาเสนอต่อคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด แล้วก็คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดก็ได้มีการตั้งคณะทำงานย่อยนะครับลงไปช่วยกันเขียนมาตรการช่วยกำหนดมาตรการเพิ่มเติม แล้วก็สุดท้ายก็นำกลับมาพิจารณาในคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ได้เป็นมาตรการที่ค่อนข้างรัดกุมแล้วนะครับแล้วก็ มีการเพิ่มเติมในส่วนที่จะทำให้ลูกหลานเราปลอดภัยสูงสุดเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมีมาตรการหลักๆนะครับผมวันนี้เอามา เล่าให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ฟังแล้วเกิดความสบายใจขึ้นนะครับ เรื่องของสนามสอบก่อนเลยครับ ในทั้ง6แห่งเนี่ยนะครับ สนามสอบเนี่ยเราจะมีการแยกห้องสอบ โดย1ห้องเนี่ยจะมีเด็กเข้าสอบเนี่ยไม่เกิน20คนนะครับก็ทำให้ห้องเนี่ยค่อนข้างโล่ง แล้วก็นั่งมีระยะห่าง แล้วก็ที่สำคัญครับ ผู้ที่เข้าสอบเราจะแบ่งออกเป็น5ห้องด้วยกัน5ลักษณะห้องด้วยกัน ห้องที่1เนี่ยก็เป็นห้องทั่วไปนะครับเด็กทั่วไปก็เข้าสอบในห้องประเภทที่1ห้องประเภทที่2คือเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือคือได้รับอุบัติเหตุบาดเจ็บขาหักแขนหักต่างๆต้อง ประคองต้องอะไรต่ออะไรเนี่ยต้องใช้ ความช่วยเหลือพิเศษเนี่ยครับคือป่วยบาดเจ็บทั่วไปนะครับก็อยู่ในห้องประเภทที่2นะครับ แล้วก็ห้องประเภทที่3เนี่ย คือก่อนเข้ามาในรั้วโรงเรียนสอบเนี่ยเขาจะมีการคัดกรองอุณหภูมิก่อนนะครับถ้าผู้ที่เข้าคัดกรองเนี่ยอุณหภูมิสูงนะครับเกิน 37.5 แล้วมีอาการที่ ดูแล้วเหมือนกับมีคัดจมูกมีน้ำมูกหรือไออะไรต่างๆสักเล็กเล็กน้อยก็ตามเนี่ย เราจะแยกเขาให้ไปอยู่ในห้องประเภทที่3เลยนะครับก็คือ ต้องสงสัยไว้ก่อนก็ไปอยู่ห้องที่3นะครับก็มีมาตรการใส่หน้ากากล้างมืออะไรต่างๆเข้มงวดขึ้นมานะครับ แล้วก็ห้องประเภทที่4ครับ เป็นห้องที่มีการยืนยันแล้วว่ามาเด็กที่มาเนี่ย มาจากการกักตัวเนื่องจากเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง นะครับ แล้วก็ห้องประเภทที่5ครับคือเด็กที่ป่วยเป็นโควิดนะครับ ก็สามารถเข้าสอบครั้งนี้ได้เช่นเดียวกันก็จะอยู่ในห้องประเภทที่5ซึ่งมีการแยกไว้ต่างหากนะครับแยกไว้อีกส่วนหนึ่งเลยอีกอาคารหนึ่งเลยนะครับแล้วก็มีระบบที่จะติดตามเด็กที่ จะเข้ามาสอบเนี่ยให้แยกออกจากเด็กทั่วไปที่ต้องมาลงทะเบียนในวันสอบนะครับอันนี้ก็เป็น5ห้อง5ประเภทด้วยกัน ท่านพ่อแม่พี่น้องก็คงจะเห็นได้ว่า ทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย โดย กระทรวงอุดมศึกษาเนี่ยนะครับที่จัดสอบครั้งนี้เนี่ยเขาก็ <coughs> มีการ อนุญาตให้เด็กที่ติดเชื้อโควิดนะครับ แต่อาการน้อยนะครับติดเชื้อแล้วก็รักษาตัวอยู่ที่บ้านเนี่ยสามารถเข้าสอบในการสอบแกดแพทครั้งนี้ได้เพราะว่าอันที่หนึ่งครับเราจะมีมาตรการพิเศษจัดห้องไว้แต่พิเศษ คนที่คุณครูที่ควบคุมการสอบเนี่ยก็ มีการจัดเป็นคุณครูที่คุมสอบพิเศษนะครับโดยใช้บุคลากรทางการสาธารณสุขเข้าไปช่วยด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องพิเศษที่จะต้องให้โอกาสเด็กครับเพราะว่า ถ้าเขาไม่ได้สอบเนี่ยนะครับ เขาจะช้าไปเลย1ปีนะครับเพราะว่าไม่มีคะแนนที่จะไปยื่น ในการเข้าเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยซึ่งถือว่าเป็นการเสียโอกาสอย่างยิ่งนะครับ ดังนั้นมติของ ในระดับชาติเลยเนี่ยบอกว่าในการสอบครั้งนี้ทั่วประเทศเนี่ย จะอนุญาตให้เด็กที่ ป่วยเป็นโควิดเนี่ยสามารถเข้าสอบได้โดยมีการ แยกห้องสอบอย่างชัดเจนนะครับจะไม่ไปปนกับใคร นะครับแล้วก็มีการควบคุมอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ในการลงทะเบียน การเข้าสอบเนี่ยนะครับเขาก็จะให้เด็กบันทึกด้วยนะครับว่าอยู่ในระหว่างการกักตัวเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงใช่หรือไม่นะครับ แล้วก็อยู่ในการรักษาตัวแบบใดแบบหนึ่งอยู่หรือเปล่าเป็นผู้ติดเชื้อยืนยันหรือไม่นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้อง ลงทะเบียนกันก่อน ดังนั้นเนี่ยทางโรงเรียนแต่ละโรงเรียนสนามสอบเนี่ยเขาจะรู้ก่อนล่วงหน้านะครับว่าจะมีเด็กที่ป่วยที่จะเข้าสอบมีกี่คนชื่ออะไรบ้างเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรนะครับแล้วก็พอเขาได้รายละเอียดต่างๆเหล่านั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะโทรศัพท์นัดหมายการทำความเข้าใจว่าเมื่อเข้ามาแล้วจะต้องมาที่ไหนอย่างไรจะมีผู้ที่จะไปรับตัวมาตั้งแต่หน้าโรงเรียนเลยนะครับเพื่อที่จะเข้าไปที่ห้องสอบพิเศษนะครับนี่คือ ผู้ที่ ป่วยเป็นโควิดนะครับก็จะไม่เสียโอกาสในครั้งนี้ด้วยนะครับ รวมถึงผู้ที่ถูกกักตัวด้วยนะครับสัมผัสเสี่ยงสูงนี่จริงๆแล้วก็ต้องอยู่บ้านเช่นเดียวกัน แล้วก็ไม่สามารถออกมาได้ ทาง คณะกรรมการก็อนุญาตเช่นเดียวกันนะครับก็มาสอบได้โดยอยู่อีกห้องหนึ่งซึ่งแยกเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นมาตรการที่ คณะกรรมการโรคติดต่อได้กำหนด ตอนแรกก็จะมีการหลากหลายนะครับ ห้องสำหรับเด็กที่ป่วยโควิดเนี่ย จะมีแนวทางอาจจะจัดไว้ที่ใดที่หนึ่งโรงเรียนเดียวเลยทั้งจังหวัดมีสอบที่เดียวเนี่ย ผมก็เห็นว่า ถ้าจัดที่เดียวเนี่ยจะเป็นการสร้างภาระให้กับเด็กนะครับเพราะว่า ใน6สนามสอบเนี่ยถ้าไม่มีห้องที่ให้เด็ก ที่ติดโควิดสอบเลยเนี่ย เขาก็ต้องเดินทางไกลกว่านั้นอีกนะครับเช่นแทนที่จะ อยู่น้ำยืนจะมาสอบที่เดชอุดมที่พิบูลมังสาหารได้เนี่ยเขาก็ต้องเดินทางเข้ามาถึงในเมืองนะครับการเดินทางไกลก็เป็นภาระของเด็ก แล้วก็ถ้าเด็กคนนั้นก็คือเด็กผู้ป่วยโควิดเนี่ยยิ่งเดินทางไกลก็ยิ่งมีความเสี่ยงสูงขึ้นไปอีกนะครับจะต้องแวะโน่นแวะนี่ เข้าห้องน้ำเข้าปั๊มน้ำมันอะไรต่างๆนะครับก็จะเป็นความเสี่ยงเพิ่มขึ้นอีกดังนั้นจึงมติจึงเห็นว่า ทั้ง6สนามสอบเนี่ยจะต้องมีห้องสอบพิเศษสำหรับเด็กที่ป่วยโควิดแล้วก็เด็กที่อยู่ในระหว่างกักตัวที่เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงด้วยนะครับโดยแยกห้องกันนะครับอันนี้ก็เป็น ความเคลื่อนไหวใน การสอบครั้งนี้นะครับแล้วก็แน่นอนครับเรื่อง มาตรการอื่นๆการคัดกรอง มาตรการระยะห่างนะครับแล้วก็มาตรการวัคซีนเนี่ยก็ ต้องเข้มข้นขึ้นนะครับแล้วก็การ เวลาก่อนเข้าสอบการนั่งพักคอยจุดพักคอยต่างๆเมื่อเลิกสอบแล้วจุดที่กระจายเด็กออกไปต่างๆนานาเนี่ย มีการกำหนดไว้อย่าง เข้มข้นนะครับเพื่อที่จะให้ เกิดการสัมผัสให้น้อยที่สุดเนี่ยให้มีระยะห่างให้ได้มากที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็น มาตรการที่ จะสร้างความมั่นใจให้กับพ่อพี่น้อง การสอบก็จะมีขึ้นวันพรุ่งนี้แล้วนะครับเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร4วันแล้วก็ข้ามไปอีกทีก็วันที่19มีนา20มีนาอีก2วันนะครับซึ่ง ก็ วันนี้ก็เลยนำมาเรียนยืนยันกับทางท่าน ผู้ปกครองนะครับเพื่อที่จะรับทราบด้วยแล้วก็มั่นใจขึ้นด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ผมได้ นำเรื่องของ ผู้ป่วยที่ อยู่ในระบบ UCEP นะครับ อธิบายพ่อแม่พี่น้องไปแล้วนะครับ มีคนถามผม ขอให้อธิบายเพิ่มเติมในเรื่องของ ผู้ป่วยอีกประเภทหนึ่งนะครับที่ฟังแล้วอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเป็นประเภทใดอย่างไรนะครับ นั่นก็คือผู้ป่วยที่เขาเรียกว่าลองโควิดนะครับเป็นภาษาอังกฤษ ลองแปลว่าระยะยาวนะครับโควิดก็โรคโควิดโควิดระยะยาวลองโควิด ลองโควิดคืออะไรครับพ่อแม่พี่น้องครับ ลองโควิดนี่ก็คือว่าเป็นอาการหลงเหลือ หลังจากคนที่ เคยป่วยด้วยโรคโควิดแล้วรักษาหายแล้วนะครับ หลังจากรักษาหายแล้วเนี่ย ผู้ป่วยหลายคนเลยนะครับใน ระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ปรากฏว่าบางคนยังรู้สึกตนเองว่ายังมีอาการอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นอาการ เจ็บคออาการมีไข้หรืออาการใดๆก็แล้วแต่นะครับตัวเองมีความรู้สึกว่ามีอาการเหล่านั้นอยู่ แล้วมีความรู้สึกว่ามันยังไม่หายนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่เขาเรียกว่าลองโควิดนะครับเกิดเป็นอาการหลงเหลือ นะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย จะพบอยู่ในผู้สูงอายุนะครับเห็นนี่คือสถิติที่เขาเก็บข้อมูลมานะครับแล้วก็ผู้ที่อยู่ในภาวะอ้วน หรือผู้ที่มีโรคประจำตัว ก็จะมีอาการเหล่านี้บางคนก็ต่อเนื่องไปอีก2สัปดาห์บางคนก็ต่อเนื่องไปอีก1เดือน หรือหลายๆเดือนก็มีนะครับนี่คือที่เขาเรียกว่าลองโควิด ดังนั้นเนี่ย อาการต่างๆที่หลังจากที่ มีการรักษาหายแล้วเนี่ย พ่อแม่พี่น้องถ้า เกิดมีอาการลักษณะเช่นนี้นะครับเช่น ปวดหัวมึนงงนะครับ แสบตานะครับคัดจมูกจมูกไม่ได้กลิ่นมีไข้ แล้วก็หรือแม้กระทั่งการนอนไม่หลับเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาการที่เขา เรียกว่าอาการหลงเหลือจากการ ที่หายโรคโควิดแล้วนะครับมันก็จะเป็นอาการหลงเหลือที่เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษลองโควิด ซึ่งพ่อแม่พี่น้องถ้ามีอาการเหล่านี้เป็นผู้ป่วยที่หายป่วยแล้วและมีอาการเหล่านี้เนี่ยก็คง ต้องรีบไปพบแพทย์นะครับเพราะว่าอาจจะต้องมีการประเมินแล้วก็ตรวจสอบเพราะอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนได้อีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความดันโลหิตสูงเรื่องของระบบทางเดินหายใจต่างๆเนี่ยอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนและทำให้เป็น โรคอื่นๆได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็คงต้องไปพบคุณหมอนะครับ แต่ว่าโควิดยังอยู่ก็ไม่เชิงนะครับจริงๆรักษาหายแล้วเพียงแต่ว่าเป็นอาการหลงเหลือที่ทางการแพทย์เขาก็ยังบอกว่า ยังถือว่ายังต้องพบแพทย์แล้วก็ให้แพทย์ดูแลอยู่นะครับก็ วันนี้เลยเอามาเรื่องนี้มาขยายให้พ่อแม่พี่น้องฟังเพราะว่าหลายคนได้ยินแล้วไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับลองโควิด สำหรับโควิดวันนี้นะครับเรื่องข้อมูลต่างๆของผู้ป่วยของประเทศไทยนะครับ เมื่อวานนี้ข้อมูลเพิ่มขึ้นนะครับ 23,000 คน แล้วก็ผู้เสียชีวิตนะครับนี่คือตัวเลขที่ มีความกังวลกันเยอะนะครับ สูงขึ้นทุกวันนะครับผู้เสียชีวิตเมื่อวานนี้เนี่ยเสียชีวิตไป74คนครับจากเมื่อวันก่อนเนี่ย69แล้ว ตัวเลขเนี่ยจะกระโดดขึ้นในลักษณะนี้อยู่เรื่อยๆเลยนะครับ เริ่มมาตั้งแต่20คนตอนนี้ก็ปาไป74คนแล้วนะครับต่อวันนี่คือผู้เสียชีวิตในแต่ละวันของประเทศนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยใน74คนเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ 97% เนี่ย เป็นผู้ป่วยสูงอายุแล้วก็มีโรคประจำตัวอื่นนะครับนี่คือข้อมูลที่ชี้ชัดอยู่ เกือบทุกวันเลยนะครับว่าเป็นส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มนี้ที่มีการเสียชีวิตดังนั้นเนี่ยพ่อแม่พี่น้องครับเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับยังเป็นเรื่องสำคัญที่หากเมื่อครบ ระยะเวลาแล้วเนี่ย ก็ต้องไปฉีดนะครับเข็ม3ถ้าครบแล้วก็ต้องฉีดเข็ม1ถ้าใครยังไม่ได้ฉีด ก็คงต้องเปลี่ยนใจแล้วละครับไป ฉีดเข็ม1นะครับเพื่อที่จะให้ปลอดภัยเพราะว่า ถึงแม้โอไมครอนบอกว่าไม่รุนแรงไม่รุนแรงเนี่ย แต่ก็ยังมีผู้เสียชีวิตนะครับแต่จำนวนนี้ก็จะน้อยกว่าในรอบ การระบาด เชื้อตัวอื่นที่ผ่านๆมานะครับ ส่วนจังหวัดอุบลราชธานีของเราครับพ่อแม่พี่น้องครับ เมื่อวานนี้ก็ทำ ตัวเลขสูงสุด อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ จากเมื่อวานก่อนเนี่ย 1,282 คนนี้ว่าสูงที่สุดเท่าที่ผ่านมาแล้วเนี่ย เมื่อวานนี้สูงกว่าอีกครับ 1,491 คนครับ เกือบ 1,500 คนแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อย่างที่ผมกราบเรียนครับว่า ตัวเลข จะ มีเพิ่มขึ้นน่าจะมีลักษณะนี้เพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆนะครับ อันนี้เนื่องจากว่าการติดของโอไมครอนเนี่ยมันค่อนข้างติดกันง่าย แล้วก็ผู้ที่ติด แต่ละวันขณะนี้เนี่ยเป็นผู้ป่วยที่ walk in หรือว่าเดินเข้ามาหาหมอ ทำให้ผู้ป่วยเหล่านี้ก่อนหน้าที่เดินมาหาหมอเนี่ยเขาคงสัมผัสคนไว้จำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับ แล้วคนที่ถูกสัมผัสมาก่อนหน้านี้ก็จะกลายเป็นคนป่วยโอกาสที่จะกลายเป็นคนป่วยก็ค่อนข้างสูงนะครับเพราะมันติดง่ายนี่คือที่มาของตัวเลขที่มันจะต้องเพิ่มขึ้นแน่ๆนะครับ ดังนั้นวันนี้เรื่องมาตรการต่างๆยังย้ำอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับต้อง กาดต้องไม่ตกต้องกาดยกสูงขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับงดกิจกรรมเสี่ยงทุกชนิดหน้ากากอนามัยล้างมือก็ต้องเคร่งครัดนะครับ ก็ต้องย้ำเตือนกันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้คงหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ในวันจันทร์เด้อพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ
ผู้ว่าอุบลเป็นห่วงเป็นใยใส่ใจดูแลสุขภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเด้อ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาทุกคนมาลดกันคนละครึ่งโดยการลดหวานครึ่งหนึ่งลดมันครึ่งหนึ่งลดเข้มครึ่งหนึ่งจากที่เคยกินอยู่ในแต่ละมื้อเป็นประจำเพื่อให้ห่างไกลโรคภัยเงียบเช่นโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคไขมันในเลือดสูงและโรคหัวใจเพื่อสุขภาพที่ดีของพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเด้อ เริ่มได้ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปด้วยความปรารถนาดีจากท่านพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี